สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมบอนสี ที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือม่วงมงคลนะคะ ใบสีม่วงสวยหวานเลยนะคะ ใบจะ ค่อนข้างโตนะคะ ดูเขียวกับม่วงนะคะ ใกล้ๆกันนะคะ ต้นนี้หลวงปู่ทิมนะคะ ดูความสวยงามของหลวงปู่ทิมนะคะ ใบสวย เลยทีเดียวนะคะ หลวงปู่ทิมนี่บางทีก็ออกมา จากพื้นใบแดงๆแล้วแต่นะคะ แต่ตอนนี้ ใบเขาก็จะเขียวพื้นใบเขียวนะคะ และก็มีเขียวเข้ม กระจาย ตรงบริเวณ กลางใบนะคะ ถัดมาอีกต้นนี้ ต้นนี้ที่เคยถ่ายให้ได้ชมนะคะ ด่างเกยชัยนะคะ ต้นนี้ได้มาจากสวนคุณกวางอยู่ที่กาฬสินธุ์นะคะ เอามาต้นเล็กๆ ตอนนี้ก็โตแล้ว เขาก็มีสีสัน ที่สวยงามเหมือนกันนะคะ นี่ออกแดงๆ บางทีก็เหลืองนะคะ นี่ค่ะ ดูความสวยงามของใบเขา เขาจะมีรูปทรงใบแบบนี้เลยค่ะ บอนสีแต่ละสายพันธุ์ เขาก็จะมีใบที่แตกต่างกันนะคะ ด่างเกยชัยนะคะต้นนี้ ส่วนต้นนี้พญามนได้มาตั้งนานแล้วนะคะ แต่ว่า โตช้านะคะ ดินแน่นก็ไม่ได้เปลี่ยนกระถางนะคะ มาดูต้นนี้นะคะ ต้นนี้เป็นจอม ของ สีเบญจรงค์นะคะ เขาจะมีกระดูกขาวนะคะ หรือว่าเส้นใบ ถ้าดูดีๆ แก่เต็มที่นะคะ กระดูกเขาหรือว่าเส้นใบก็จะเป็นสี ขาวนะคะ แต่ว่าตอนนี้ที่เห็นอยู่ เส้นใบหรือว่ากระดูกใบก็จะเป็นออกสีน้ำตาลนะคะ ต้นนี้คือต้นจอมเขานะคะที่ผ่าไปแล้ว เป็นสีเบญจรงค์ของไทยแท้นะคะ วันก่อนก็ถ่ายให้ได้ชม นั่นก็คือกระดูกเขียวหรือว่าเส้นใบสีเขียวนะคะ แต่ต้นนี้เป็นกระดูกขาว แต่ตอนนี้เป็นจอมเขา กระดูกใบหรือเส้นใบก็จะออก สีน้ำตาล เนี่ยวันนี้มาถ่ายให้ได้ชม ความสวยความงามของบอนสี วันก่อนๆก็ถ่ายแต่ ตัวที่กำลังฮิตในปัจจุบันนะคะ วันนี้ก็เลยนำสีที่หลายคน อาจจะยังไม่รู้จักเขาก็มีมานานแล้วนะคะ อย่างม่วงมงคลนี่สี ชัดเจนเลยนะคะ สีม่วงชัดเจนสวยมากนะคะ ยิ่งอยู่ใกล้ ใบเขียวๆนี่ ยิ่งสวยงามเลยทีเดียว สำหรับคลิปนี้ก็ถ่ายให้ได้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ